ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติเนี่ยเขาก็จัดโครงการโครงการหนึ่งค่ะเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนนะคะศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติค่ะจัดโครงการสร้างองค์ความรู้เครือข่ายศูนย์เตือนภัยพิบัติภาคประชาชนนะคะโดยวันนี้ค่ะที่โรงแรมหันษา
ศูนย์เตือนภัยค่ะ ใช่ ค่ะ
เจ บี อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติจัดโครงการสร้างองค์ความรู้เครือข่ายศูนย์เตือนภัยพิบัติภาคประชาชนเพื่อป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบเตือนภัยในปัจจุบันและก็พร้อมนะคะที่จะรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ
นาวาอากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณค่ะผู้อำนวยการศูนย์การเตือนภัยพิบัติแห่งชาติก็เปิดเผยนะคะว่าที่ผ่านมาเองเนี่ยจังหวัดสงขลานะคะโดยเฉพาะบริเวณอำเภอหาดใหญ่มีลักษณะเป็นที่ราบลุ่มแอ่งกระทะนะคะ
ค่ะ
ทำให้เกิดน้ำท่วมขังสูงในบริเวณตัวเมืองชั้นในซึ่งมันก็สร้างความเสียหายเป็นมูลค่ากว่าสิบล้านบาทนะคะ
อืม
ซึ่งการเกิดอุทกภัยในแต่ละครั้งค่ะน้องส้มโอได้สร้างความสูญเสียต่อประชาชนเป็นจำนวนมากการจัดโครงการดังกล่าวจึงกำหนดขึ้นนะคะเพื่อที่จะสร้างองค์ความรู้ให้แก่ภาคประชาชนค่ะเพื่อป้องกันแล้วก็บรรเทาสาธารณภัยรวมทั้งเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบเตือนภัยในปัจจุบันในการพร้อมที่จะรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อีกทั้งศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในฐานะเป็นหน่วยงานหลักด้านการเตือนภัยเนี่ยก็เล็งเห็นนะคะถึงความสำคัญค่ะในด้านการเตรียมความพร้อมสำหรับการแจ้งเตือนภัยพิบัติโดยได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์และก็เครื่องมือนะคะเพื่อการติดตามสถานการณ์ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้แก่หอเตือนภัยค่ะจำนวนถึงสิบหอด้วยกันนะคะเครื่องรับสัญญาณดาวเทียมหกเครื่องสถานีถ่ายทอดสัญญาณเตือนภัยผ่านคลื่นวิทยุหกสถานีค่ะหอกระจายข่าวสิบแปดหอและรวมถึงเครื่องรับสัญญาณเตือนภัยอีกสามสิบสามเครื่องนะคะทั้งนี้ก็เพื่อที่จะทำความเข้าใจแก่ประชาชนค่ะเกี่ยวกับระบบเตือนภัยเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติโดยคาดหวังนะคะว่าประชาชนจะได้มีส่วนร่วมในการแจ้งข่าวสารและปฏิบัติตนอย่างถูกวิธีเมื่อเกิดอุทกภัย
อืม ค่ะ
วาตภัยแล้วก็ภัยพิบัติอื่นๆอีกด้วยมีเสียงของนาวาอากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณ
ค่ะ
ผู้อำนวยการศูนย์การเตือนภัยพิบัติแห่งชาติมาให้ฟังกันด้วยค่ะ
แบบชุมชนมีความเข้มแข็งสังคมนั้นจะปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สิน สิ่งหนึ่งที่ผมขออนุญาตเรียนว่าถ้าเรารับรู้ข้อมูลและเรากระจายกันได้เร็วตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมความพร้อมมีสิ่งของที่ดูแลกันไว้ก่อนก่อนเกิดภัยเนี่ยสามวันเจ็ดวัน ข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มยารักษาโรคสิ่งของใช้นมเด็กอะไรพวกนี้ที่เตรียมไว้ก่อนพอเกิดภัยเราก็จะมาดูแลกันเองได้แล้วก็ถ้าชุมชนสามารถมารับรู้เรียนรู้และรู้ข้อมูลที่แท้จริงรู้ถิ่นฐานของตัวเองรู้เส้นทางหนีภัยรู้ทางไหลของน้ำมันก็จะลดผลกระทบไปอย่างมากต้องเรียนว่าราชการเองเนี่ยไม่สามารถไปดูแลพี่น้องประชาชนได้ครบถ้วนสมบูรณ์ทุกพื้นที่ในเวลาเดียวกันทำอย่างไรล่ะเราก็ต้องมีเครือข่ายแต่ละพื้นที่ที่คอยดูแลพี่น้องประชาชนไว้ก่อนแล้วก็แจ้งเราไปเราก็จะเข้าไปดูแลต่อเนื่องจากการที่ประชาชนได้ดูไว้ระดับหนึ่งแล้วและชุมชนไหนที่ไม่มีผลกระทบอย่างที่ผมเรียนบ้างเบื้องต้นก็ไปดูแลชุมชนอีกชุมชนหนึ่งได้เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นการบ้านบ้านพี่ช่วยบ้านน้องคือสิ่งหนึ่งก็คืออยากให้ประชาชน ลดความตื่นตระหนกตกใจจากข้อมูลข่าวสารซึ่งมาจากช่องทางอื่นซึ่งปัจจุบันนี้มีทั้งโซเชียลมีเดียมีทั้งช่องทางอื่นซึ่งเป็นข้อมูลข่าวสารซึ่งไม่ไม่ใช่เป็นข้อมูลของรัฐผมอยากให้พี่น้องประชาชนฟังข้อมูลของรัฐจากหน่วยงานระดับท้องถิ่นอำเภอจังหวัดหรือจากสถานีโทรทัศน์ซึ่งได้รับข้อมูลจากทางราชการตรงนี้เองจะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีความเข้าใจที่ถูกต้องครบถ้วนไม่ตื่นตระหนกตกใจและการที่รับรู้ว่าพื้นฐานของตนเองเนี่ยมันมีภัยพิบัติอะไรอยู่บ้างเนี่ยก็จะได้รู้ว่าเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะไม่ใช่เป็นข้อมูลที่จริงเพราะภัยธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นได้ยากในพื้นที่ของภาคใต้โดยเฉพาะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมีระยะสั้นๆช่วงเดือนนี้ซึ่งก็เป็นเฉพาะบางที่บางจุดซึ่งเป็นที่เล็กๆซึ่งมาเร็วไปเร็วซึ่งไม่ได้เป็นผลกระทบวงกว้างสิ่งหนึ่งก็คือจะอยากให้พื้นที่อื่นได้เข้าใจด้วยแล้วก็เข้าไปท่องเที่ยวในพื้นที่ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งยังมีโอกาส ท่องเที่ยวได้อีกหลายที่
จะบอกว่าค่ะ
ก็ เรียกได้ว่าเริ่มจากตัวเราเองก่อนค่ะพี่อิง
อืม ถูกต้องบางที
ในเรื่องของการติดตามข่าวสารไม่ว่าจะเป็นจากโซเชียลมีเดียหรือว่าจากไหนก็ตามแต่
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ บางทีการที่เราหวาดกลัวจนเกินไป
อืม
มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ แต่ก็ถ้าเกิดว่ามีองค์ความรู้ที่ถูกต้อง เราก็จะได้เตือนภัยในสิ่งที่ถูกต้อง การใช้โซเชียลมีเดีย
ค่ะ อืม
เวลาจะโพสต์อะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ น้องส้มโอ ข้อมูลนั้นต้องจริงด้วย เพราะว่าถ้าเป็นข่าวลือที่ไม่มีอะไรอ้างอิงได้เลยเนี่ย
ถูกต้อง
มันก็สร้างความเสียหายให้ส่วนรวมนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะที่อยากจะฝากไว้สำหรับ
อืม
เอ่อ ท่าน ท่านผู้ชมที่แชร์ข้อมูลมา
ค่ะอืม
ก็ควรที่จะตรวจสอบข้อมูลให้ถี่ถ้วนซะก่อน ก่อนที่จะแชร์ออกสู่สาธารณะอีกครั้งหนึ่งเพื่อความถูกต้องของข้อมูลที่จะเผยแพร่ออกไปนั่นเองค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ